ลางสวีเกนตู โดโรนุมาซิง บ่อพักใจ
น้องเดียครับ
จ๋า
พร้อมที่จะขายหน้าสุดๆหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ
อ่า
พร้อมเลย
อืม
ขายหน้าได้แต่เพลงเราต้องรอดนะ
เพลงสบายอยู่แล้วพี่
ขอเชิญชิงช้าครับ
เชิญครับ
ชิงช้าแค่นั้นเองอ้าวเอาไมค์มาเอาไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
มาทางนี้ครับน้องเดียครับ มาก่อนเรานั่งเลย นั่งตรงกลางนะฮะถ่วงให้ ถ่วงดีๆมันจะได้ไม่เอียง นะครับแล้วก็นั่งให้สบายๆเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเรานะครับจะช่วยทำการล็อกนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไมค์นะฮะ safe ที่สุดของแขนไว้ถือว่าอย่างนั้นร้องเพลงกฎเหล็กของเรา ทำไงก็ได้อย่าให้ขั้วไมค์ตรงนี้โดนน้ำเพราะถ้าเกิดดับเราเริ่มใหม่ถ้าช็อตก็อาจจะตายได้ ก็อย่าให้โดนไง นะ อ่ะพร้อมแล้วขอเชิญชิงช้าขึ้นเลยครับ โยกนั่งดีๆ อ่าฮะไปอีก
โอ้ย
เขาบอกนะอย่าดิ้นอย่าดิ้น อ้าวขึ้นแล้วก็เชิญบ่อพักใจเลยครับ อ่ะพร้อมหรือยังจ๊ะน้องเดียที่จะไปสู่ความรักที่มีแต่เสียงเพลง
เอามา
เอาโอเคพร้อมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอร้องอย่าหยุดร้องขอมอบเวทีนี้กับน้องเดียพร้อมกับเพลงห่างหน่อยถอยนิดครับ
Killer Karaoke จ้า
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ โอ้ย เน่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  ทำตาหวานช้ำ จ้องมองล่วงล้ำคิดจะมองใช่แหละ ทำมือทำเอาตุ่ม เอาบอกไปแม่แบบโอ้ยผมแรง ร้อง พอขี้เกียจมาแกะ ไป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  แหละนมโก เอามือก่อนลืมแกะโอ้ยถอยห่างไปนิดอีกนิด ห่างอีกสักนิดอีกนิด ถอยห่างไปนิดอีกนิด ห่างอีกสักนิดอีกไปพอแล้วมั้ง โอ้ยจะกระจิ๋วไว้ จบอะไรมามึง โอ้ย เน่เน่เน่ ไม่ไหวแล้วแก โอ๊ยทำมือทำไม ไม่ บอกไปแบบ น้องตัวมึงเอามึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยบอกพี่เตี้ยนะแก โอ้โห โอ้โห เสน่ห์มาแต่ไป ถอยอ่ะกูบอกให้ไปโอ้โห ห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละโอ้ไม่ถามสุขภาพกูสักคำเลยเฮ้ยห่างอีกสักนิดออกไป พอแล้วพี่เอาคืนเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห พอแล้วฟังพอลองก็สงสารเลย โอ้ยแตกไปสองรอบแล้วพี่มองตรง
เดี๋ยวร้องอะไรร้องอะไร
พี่เมื่อกี้มันผ่านจากกระเลหนูมาเลยเมื่อกี้
อ่าฮะ
เสียวมากโอ้ย
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
หูงอหู
<laughs> เป็นไงบ้างจริงๆแล้วนี่เราก็โอเคนะไม่ค่อยกลัวไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ช่วยห่างหูไว้สักหน่อยได้ไหมพี่ห่างหูไว้สักนิดนึง
เป็นไงเสียวไหม
เสียวไหม
ใช้ได้เหมือนกัน
<laughs> อ้าวขอเสียงปรบมือให้กับน้องเดียครับ
ร้องแบบเสียวๆร้องแบบเสียวๆ
โอ๊ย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 เอาขึ้น แหมมาถามสุขภาพกูสักคำเลยเฮ้ยโอ้โห
รายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง